ในคลิปนี้นะครับเราจะมาแกล้งพี่หวานด้วยการแปลงร่างเป็นป๊อปปี้และแปลงร่างเป็นฮักกี้แว็กกี้เพื่อไปป่วนพี่หวานกันนะครับจะเป็นอย่างไรกดไลค์แล้วไปดูคลิปกันเลย
ถ้าทุกคนไม่กดไลค์คลิปนี้หมาตัวนี้จะตายนะครับผม ขอบคุณทุกคนมากครับตอนนี้หมาตัวนี้ก็ ไม่และทุกคนตอนนี้พี่หวานเขาก็อยู่ตรงหินนะครับ
โอ เคก็ต้องขอกราบสบายดีท่านผู้ชมทุกท่าน
ทุกคนเห็นไหมทุกคนพอต่อวงกลมนะครับเห็นปะทุกคนตอนนี้พี่หวานอยู่อย่างไกลอ่ะเห็นปะทุกคนอ่ะ
ตอนนี้เราอยู่ในครับเอาชีวิตรอด 24 ชั่วโมงนั่นเองเนาะยูฮูก็คือวันนี้นะคะทุกคน
นี่
map ปกตินั่นแหละทุกคน
ก็ในวันนี้นะครับเราจะมาแกล้งพี่หวานด้วยการแปลงร่างเป็น
แต่ว่าที่สำคัญอยู่ที่ mod นะคะ mod ที่เรามาก็คือเกี่ยวกับ
ป๊อปปี้นะครับผมนะนี่ผมก็ต้องผมก่อนนะกัน
สัตว์ประหลาดเกี่ยวกับพว
คือป๊อปปี้มันเป็นตัวละครใน
กฮักกี้เวกกี้อ่ะทุกคนที่หวานเคยทำไปที่มันแบบว่าเป็นตุ๊กตาที่มีชีวิตแบบตุ๊กตากอดอะทุกคนนั่นแหละทุกคน
ป๊อปปี้เพทามนะครับรู้สึกมันเป็นตุ๊กตาตัวเล็กๆนะครับผมนะ
แต่ว่าเราเจอมาทั้งฮักกี้เวกกี้ปกติฮักกี้เวกกี้ผู้หญิงฮักกี้เวกกี้ทองแต่ว่าเราจะเจอ
เฮ้ยบ่นอะไรอะจุ๊บหน่อยดิ
อุ๊ย อะไรอ่ะ โอ้ my god ยังพูดไม่เสร็จเลยก็
เฮ้ยไม่ก็ยังมือเลย
โอ้โหเสียงวัวก็ดังมากโหทุกคนนั่นแหละทุกคนโอ้ยช่างมันเถอะ
มีงูด้วย
ก็อุ้ยเสียงงูดังจังอ่ะหรือเพราะว่าเอาเสียงเกมขึ้นดังไปหรอก็แหละทุกคนเราไม่รู้ว่าเราจะเจอตัวอะไรนะคะ ทุกคนก็เราต้องมาสุ่มกันว่าจะเจอตัวดีหรือว่าอุ้ยดี
เฮ้ยมีหมู่บ้านข้างหน้าด้วยอ่ะผมว่าพี่หวานมาพี่หวานต้องเดินไปหมู่บ้านแน่เลยเฮ้ย
อุ้ย อ๋อเข็มทิศมันทำให้หวานว้าตกใจหมดก็นึกว่าอะไรแหม
เข็มทิศวาร์ปได้ด้วยเหรอ
ก็วันนี้นะคะทุกคนแบบเอาเข็มทิศมาด้วยก็คือจะมาบอกทางนะคะว่าเฮ้ยอุ้ยมีหมู่บ้านตรงนั้นด้วย
นี่
โอ้โหอุตส่าห์จะมาตามหาหมู่บ้านซะหน่อยแบบทิศนู้นทิศนี้อะไรเงี้ยไม่คิดว่ามันจะแบบเจอหมู่บ้านแต่ก็ดีนะคะทุกคนก็ถือว่าเป็น
อ๋อเข็มทิศสามารถวาร์ปได้ด้วย ผมจะเอามาประยุกต์นะครับในการแกล้งหวานแล้วกันขอบคุณหวานมากๆ
มันทำให้วาร์ปได้จริงเหรออ๋อมันเป็นอย่างนี้เหรอโอ้ไม่ต้องเดินแล้วงั้นอ่ะไม่ต้องเดินแล้วเดี๋ยวชึบ
โกงเกินโกงเกินวาร์ปไปด้วย
อ๋ออุ้ยเจ๋งอ่ะอุ้ยเจ๋ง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 
เฮ้ยมันโกงเกิน
งั้นเราต้องมาหาอาหารเพิ่มนะคะทุกคน
ผมขอครับเอาของหวานนี่เอาของหวานออกไปให้หมดเลยโกงเกินไม่ได้ไม่ได้เราไม่ให้ของโกงกับเธอนะครับ
แต่มันยังไม่ค่อยสุกเลยอ่ะมีแต่อะไรบ้างก็อ้าว เอ้า อาหารหายไปไหนหมดอ่ะ เอ้าไม่เหลืออะไรเลยอ่ะเนี่ยทำไมเหลือมันฝรั่งอันเดียวอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวผมให้ของขวัญชดเชยแล้วกันนะครับ
ทำไมอ่ะ
ก็ขอโทษนะเอาเป็นผัก
อะไรอุ้ยแล้วเข็มทิศอะไรหายไปหมดเลยผักมาได้ไงอ่ะมันมีแค่
กาดหรือผักคะน้า สักอย่างอะครับน่าจะผักกาดนะ
อันนี้ไม่ใช่เหรอเอ้านี่มีตรงนี้ด้วยแต่มันมีแค่มันฝรั่งไม่ใช่เหรอมาจากไหนอ่ะนายใช่ไหมเป็นคนเอาไปนายใช่ไหม
<laughs> อย่าไปโทษสิ
นายใช่ไหมเป็นคนเอาไปอุ้ย
นี่ต่อยกลับต่อยกลับต่อยกลับ
หวานโดนเลยอ่ะ
อย่าทำร้าย NPC อย่าทำร้าย NPC
อุ้ย เดี๋ยวไปหวานว่าไม่ใช่ละอุ้ยอุ้ยอะไรตีหวานอ่ะ
เดี๋ยวผมไปล่าเป็น NPC ดีกว่าทุกคนแบบ NPC แบบแค้นอะ
อุ้ย อุ้ย อะไรอ่ะหรือว่า
NPC แบบแค้นๆเลยนะครับมาแบบมาเอาคืน
จะเป็ นวิญญาณปู่ย่าตายายของไอ้ตัวนี้ที่มันมาตีหวานหวานรู้สึกเหมือนหมู่บ้านนี่มันจะแปลกๆทุกคนเหมือนมีพลังงานบางอย่าง
นี่
อะไรก็ไม่รู้แต่ก็
fake name ต้องเปลี่ยนชื่อกันนะครับนี่คนขี้แค้นมาแล้วจ้า
ชื่อ มีอุ้ยมีดาบด้วยโอเคถือว่าดีแล้วทุกคนเรามีดาบอุ้ย
คนขี้แค้นมาแล้วจ้า
เสียงตัวอะไรทำไมเสียงดังน่ากลัวจังแต่ไม่เป็นไรทุกคนเรามีดาบนี่ไงอุ้ย อะไร นายจะตีฉันทำไมเนี่ย นายเป็นอะไรนายตีฉันโอ้ยทุกคนชาวบ้านตีได้เหรอหนูหวานเพิ่งรู้นี่แน่แกตีฉัน แกตีฉัน
เอ้ ยตาย
2 hours later.
อุ้ยอะไรอ่ะอุ้ย
ฉัน
อะไรอ่ะหวานเห็นชาวบ้านอยู่บนนั้นคนขี้แค้นฉันจะฆ่าแกต้องเป็นตัวนั้นแน่เลยอุ้ยเหมือนว่าอยู่เห็นอะไรแวบๆทุกคนบอกว่าชาวบ้านตัวนั้นมันแปลกๆอะไรอ่ะคนขี้แค้นชาวบ้านตัวนี้มันแปลกๆเอ้ยเฮ้ยอย่าเข้ามานะฉันมีดาบนะอย่าเข้ามาอย่าเข้ามานะแกจะฆ่าฉันทำไมฉันยังไม่ได้ทำอะไรแกเลยเอ้ยหรือว่าเป็นตัวที่เราไปตีตอนนั้นแต่มันแย่งอาหารเราไปอ่ะแกใช่ไหมที่เป็นคนแย่งอาหารฉันไปแกนั่นแหละไม่ต้องมองหาใครหรอกแกนั่นแหละเจ้าคนขี้แค้น
ใช่ ใช่แล้วฉันนี่แหละแย่งอาหารเธอไป
แกใช่ไหม ใช่แล้วนั่นไงทำไมแกต้องไม่แค้นฉันด้วยในเมื่อแกเป็นคนขโมยอาหารฉันไปฉันต่างหากแหละที่ต้องแค้นนาย
แก แกตีฉัน
แกตีฉันก็นายก็แกเป็นคนขโมยอาหารฉันก่อนอะทั้งๆที่หมู่บ้านนายก็มีอาหารตั้งเยอะทำไมนายต้องมาขโมยฉันด้วยมาสิก็มาสิมาสินายคิดว่านายเก่งมากเหรอฮะฮะคนขี้แค้นฮะ
อุ้ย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 จุกจุกจุก
นายคิดว่านายเก่งมากหรือไงฮะขโมยอาหารฉันไปนะฮะ
จุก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 เฮ้ยมันมีดาบแล้วเก่งจัง
ฮะ มานี่มานี่เดี๋ยวนี้เลย ทุกคนทำไมมันวิ่งเร็วจังอะคิดว่าแกเข้าไปแกจะรอดจากฉันนั่นเหรอฮะ ฮะ
โอ้ยโอ้ย
ฮะ
โอ้ย
มานี่ตายยากตายเย็นมากเลยทุกคน
โอ้ย ตายยากตายเย็น
อะไรก็ไม่รู้เป็นคนมาขโมยเราก่อนแท้ๆอ่ะแต่กลับมาบอกว่าขี้แค้นมาบอกว่าเราผิดที่เราตีมันทั้งที่มันขโมยเราเองก่อนเฮ้ยอะไรก็ไม่รู้เป็นชาวบ้านที่แปลกมากจริง
นี่เดี๋ยวผมจะทำอะไรให้ดูนะครับผมจะแบบว่าพราง
หวังว่า หมู่บ้านนี้น่าจะมีแค่มันเป็นตัวขี้แค้นตัวเดียวนะ
ตัว พรางตัวนะครับ
ตัวอื่นคงไม่เป็นหรอกมั้ง
นี่ผมจะพรางตัว
คิดว่านะไม่เป็นไรหรอกหมู่บ้านตัวเอ้ยนั่นไงมันมาอีกแล้วเจ้าคนขี้แค้นแกจะเอากับฉันอีกใช่ไหมฮะ
<laughs>
มานี่เลยแกฉันรู้ว่าแกจะฆ่าฉันอีกนี่เป็นลูกแกใช่ไหม
พรางตัวพรางตัวพรางตัว พรางตัวพรางตัว
แก
เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะ
อะไรของแกฮะแกทำอะไร
รู้ได้ไง
แกจะไปไหนกลับมานี่นะแกเป็นคนขโมยอาหารจะไปเอาอาหารจะกลับคืนมา
รู้ได้ไงรู้ได้ไง
เอาอาหารจะคืนมา
1 hour later.
หายไปไหนแล้วก็ไม่รู้แต่เมื่อกี้เหมือนเห็นชาวบ้านตัวนั้นเยอะมากเลยอะมันจะต้องกลับไปหาชาวบ้านตัวนั้นแน่นอนไหนนี่
เราต้องหวนก่อนแล้วกันนะครับตอนนี้
แกต้องเป็นแกสักตัวอยู่แถวนี้แกเห็นมันไหมเจ้าคนขี้แค้นน่ะแกเห็นไหม แกเห็นหรือเปล่า แกเห็นไหมเฮ้ย
ผมว่าเราต้องไปร้านตุ๊กตานะครับ
รู้สึกเหมือนมันจะมาจากบนนั้นด้วยตอนแรกอ่ะงั้นเราจะต้องขึ้นไปบนนั้นแล้วแหละ
อันนี้ ใน
ว่าแต่เราจะขึ้นไปไงล่ะตอนนี้เหนื่อยมากเลยทุกคน
ตุ๊ก ตาป๊อป ตุ๊กตาป๊อปปี้กันด้วยตุ๊กตาป๊อปปี้
เราจะขึ้นไปไงอ่ะถึงจะขึ้นไปบนหอคอยนั้นได้อ่ะขึ้นไปเอ้ยเดี๋ยวอ๋อเมื่อกี้มันเห็นมันลอยได้ตกใจหมดเลย
นี่มี
จะขึ้นไปไงดีอ่ะตรงนี้แน่เลยแต่ว่าเราต้องหาอะไรมาต่อก่อนอุ้ยอะไรอ่ะอยู่ดีบล็อกก็ทุบเอง
ผีเป็ดหัวกล่องนมด้วย ขึ้นไปเลย ฉันเปิดทาง
โอ้เหมือนปราสาทนี้จะมีชีวิตหรือเปล่าทุกคนเหมือนมันรู้ว่าเราอยากขึ้นไปอ่ะ
ให้เธอแล้ว สาวน้อย
เป็นงี้แน่เลยโอเคเรามาตรงนี้แล้วก็ไปตรงไหนต่อตรงนี้แน่เลยใช่ไหม
ออกไปผิดทางไปผิดทางน้อง
ใช่หรือเปล่าวะไม่ใช่อ่ะไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ผิดทางผิดทางผิดทาง
ว่าน่าจะต้องไปผิดทางอาจจะมาตรงนี้ก็ได้ตรงนี้หรือเปล่านะ
ผมผิดทางแล้วนะครับทุกคน
ไปไหนต่ออุ้ยบล็อกนี้มันเหมือนรู้ว่าเราเนี่ยเหมือนรู้ว่าเราจะมาข้างล่างมีกล่องด้วยแต่ว่าไม่อยากเอ้ยกล่องบนนี้ด้วยแต่ว่ามี TNT แต่ว่าเราต้องเปิดแบบระวังสินะงั้นเราอยู่มุมนี้แล้วกันเฮ้ยเดี๋ยว
ถ้าพี่หวานเปิด TNT จะระเบิดนะครับ
อุ้ย โอ้โหดีนะทุกคนเรายังไม่ทันเปิด
ไปบ้านตุ๊กตาแล้วกันนะครับทุกคน
โอ้ยกล่องหายไปเลยอ่ะโอ้ยดีนะเราไม่ไปอันนั้นก่อนแต่มันมีกล่องข้างล่างอ่ะงั้นเราไปเอากล่องข้างล่างแล้วกันโอเคโอ้ยเหลือ2หัวใจไม่เป็นไรโอ้ยมีดาบ
ตา
enchant มีหนังสือ enchant มีอันนี้ด้วยมีอะไรอ่ะน่าจะเฮ้ย อะไรอ่ะตุ๊กตาเหรอตุ๊กตามาจากไหนอ่ะเหมือนมันจะเพิ่งมาด้วยมันขยับได้นี่เธอเป็นตุ๊กตาที่ชักจูงฮักกี้แวกกี้นี่
ฉันจะฆ่าแก
เธอชื่ออะไรนะป๊อปปี้เหรอฉันจะฆ่าแกตุ๊กตาป๊อปปี้โอ้โหแกอย่ามาฆ่าฉันเลยนะฉันไม่มีอะไรให้แกหรอก
แก ทำร้ายชาวบ้าน
แก อ่ะเอามันฝรั่งไปแล้วกันแกทำร้ายชาวบ้านแกต้องไปสั่งสอนชาวบ้านก่อนสิว่าอย่ามาขโมยของคนอื่นอ่ะฉันจะไม่ทำร้ายเขาเลยถ้าเขาไม่มาขโมยของฉันก่อนเธอต้องไปสั่งสอนเขาไม่ใช่มาสั่งสอนฉัน
ฆ่าตัวเองซะ
ถ้าเธอเป็นผู้คุมของพวกเขาเธอก็ต้องรู้จักสั่งสอนสิฆ่าตัวเองซะ บ้าไปแล้วหรือไงเธอบ้าเหรอ จะฆ่ายังไง ฮะ
ฉันหมายถึงฆ่าแกนั่นแหละไม่ใช่ฆ่าฉันเว้ย
บ้าไปแล้วเหรอ ฮะ ฉันจะฆ่าตัวเองทำไมในเมื่อฉันไม่ผิด
ตุ๊กตามันต้องฆ่าคนยังไงอะทุกคน
ฉันไม่ใช่คนผิดคนที่ผิดคือชาวบ้านเพราะชาวบ้านมาทำฉันก่อนเฮ้ย ตกใจหมดเลยอ่ะอุ้ยโอ้ยไม่เอาอ่ะเราไม่ไปตรงนั้นทุกคนเราจะไม่ไปใกล้หมู่บ้านนั้นอีกแล้วมันคงไม่ตามมาแล้วแหละมันคงไม่รู้หรอกว่าเราอยู่ไหนอ่ะจริงไหมคงไม่อะไรขนาดนั้นหรอกปึ๊บ
จริงจริงจริงไม่รู้หรอกไม่รู้หรอก
ชึบเห็นมันทุกคนมันอยู่บนนั้นแล้วเราจะไปไหนอ่ะเราไม่มีที่ให้ไปแล้วดิงั้นเราก็ลงไปข้างล่างสิรออะไรอ่ะก็มันอยู่บนนั้นอ่ะเอ้ยไม่ขึ้นไปแล้วข้างล่างเอ้ยไม่ขึ้นไปแล้วข้างบน
วาร์ปได้ด้วย
ลงไปข้างล่างดีกว่าทุกคนเอาชีวิตรอดจากมันโอ้ยการเอาชีวิตรอดแบบจากมอดนึกว่าจะเจอฮักกี้วิกกี้สีอะไรอีกสิก็เจอตัวอะไรก็ไม่รู้ตุ๊กตาเนี่ยน่ากลัวมากทุกคนตามันก็โตตอนนี้มันไปไหนแล้วก็ไม่รู้ทุกคนแต่ก็ช่างมันเถอะมันคงจะไม่ตามรังควานเราแล้วมั้ง
ฉันอยู่ด้านล่างเอง
มันคงไม่รู้หรอกมั้งว่าเราอยู่ไหนมันอยู่ข้างบนนั้นแต่ไม่รู้ว่าอยู่ไหนแล้วดิไปแล้วด้วย โอ้ยมัน warp ได้ด้วยมัน warp ได้ด้วยโอ้ยโอ้โห อะไรอ่ะโอ้โหนายเน็ต ping หรือเปล่า
เหมือนแอนนาเบลเลย
เธอเป็นอะไรอ่ะโอ้โหเธอเป็นอะไรอ่ะเธอป๊อปปี้โอ้ยฉันรู้นะว่าเธอเป็นตุ๊กตาผีสิงนะแต่เธอไม่ต้องมาทำให้ฉันกลัวขนาดนี้ก็ได้เพราะฉันฉี่จะแตกแล้วใช่ว่าเราคุยกันได้ไงเพราะงั้นเธอเอาซูกินี่ไปแล้วกันอะเผื่อเธอจะอารมณ์ดีขึ้นฉันจะฆ่าแกฆ่าทำไมอะในเมื่อชาวบ้านเป็นคนผิดไม่ใช่ฉันซะหน่อยโอ้ยไม่รับซูกินี่ด้วยโอ้ยฉันอุตส่าห์เป็นอาหารชิ้นสุดท้ายที่ฉันเหลืออยู่นะเธอจะไม่เอาจริงๆหรอเธอจะไม่รับน้ำใจฉันจริงๆหรอโอ้
ฮึบ ฮึบ ฉันจะฆ่าแก ฉัน
my god ทุกคนเป็นฮักกี้เวกกี้แล้วอุ้ยหนีแล้วกันไม่เป็นไรทุกคนฮักกี้เวกกี้มันเดินช้าเพราะมันตัวใหญ่มันก็เลยเดินช้าว้าย โอ้ยโอ้ยตกใจซอมบี้ก็พอสำนันยังมาตกใจฮักกี้เวกกี้อุ้ยทำไมมันเป็นตัวผู้หญิงอะเมื่อกี้เป็นตัวผู้ชายอยู่เลยโอ้มันจะกอดเรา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 โอ้ my god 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 โอ้มีสีทองอีกโอ้ทำไมมันกลายร่างได้หลายอย่างจังเลยอ่ะหรือเพราะมันเป็นหัวหน้าหรือว่าผู้หญิงตัวนั้นเป็นหัวหน้าโอ้แล้วมีแต่อะไรก็ไม่รู้ทุกคน monster เยอะแยะไปหมดเลยต้องมาเจอฮักกี้เวกกี้อีกแบบนี้ก็ตายสิดูที่เป็นสีอะไร
ปิด monster ดีกว่าทุกคนปิด monster ดีกว่านะครับเพื่อความแบบว่า
อุ้ยอ้าว
ไม่ให้ใครมารัง
ไม่ตายซะงั้น
เอาตายแล้ว
โอ้ย ไม่อยากเล่นแล้วทุกคนเจอแต่ตัวอะไรก็ไม่รู้น่ากลัว
หวานร้องไห้เหรอทุกคนหวาน
เราหนีกันดีกว่าทุกคนสำหรับคลิปนี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้หวานด้วยนะคะทุกคนชอบคลิปอย่างนี้คอมเมนต์มาบอกนะ
อ้าวหนีเลย ไม่ได้ไม่ได้ต้องแกล้งก่อนหนีแกล้งก่อนหนี
อยากให้ทำคอนเทนต์อะไรหรือตัวอะไรคอมเมนต์มาบอกได้เอ้ยตัวอะไรเนี่ยโอ้ยอะไรเนี่ยเอ้ยสตีฟใจเกเรเหรอเจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคนคอมเมนต์มานะอยากให้ทำคลิปอะไรเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
ใจเกเร ใจเกเร บ๊ายบาย